หนึ่งเดียว เอามาต่ออีกสักนิดนึง เอ้ยแล้ว เดี๋ยว
There you are.
อ๋อนี่ไงเด็กผู้หญิงคนนี้
Thank goodness you're okay.
โอ้เจ้า เธอโอเค
Oh, hi!
อ๋อ อ๋อสวัสดี
I've been searching everywhere for you, but instead I found her.
ฉันค้นหา แต่ แต่เธอ เอ่อ แต่ฉันเจอเธอแทนเธอแทนอ่ะ
Uh, hi?
ใครวะเนี่ย
I'm Kay.
เฮ้สวัสดีฉันเค
Leave me alone.
ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวอ้าว
I'm trying to focus.
ฉันพยายามที่จะโฟกัสอะไร
Everyone wants something.
ทุกคนที่ทุก ทุกคนที่ต้องการบางสิ่ง
I have no time for other people's problems.
ฉันไม่มีเวลา มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ
Typical.
ก็บางที
Avoiding responsibility like a coward.
ระวัง เขาเรียกว่า อ่า ระวังการความรับผิดชอบที่ ดูเออ
Now she's your problem.
อ้าวแล้วมึง
Ah, good. Now, where was I?
ฉันอยู่ตรงไหนละ เดี๋ยว
What's this?
อะไรเนี่ย เอาแล้วมึงปีน โดด
Haven't I done enough? If you want help, go to
นี่ทำนี่ยังไม่ พออีกเหรอ ถ้าเธอต้องการช่วย ก็ไปหาเขาสิ
At least she didn't eat me.
ใครวะเนี่ย เดี๋ยวแล้วปาเรือไปนู่นอีก แต่ที่ไม่รู้ เธอไม่กิน
Hi, Chloe. Did you see where the girl went?
เฮ้ยโกวี่
She was just here.
เจอ ไหมว่าผู้หญิงไปไหน เธอไปไหน เธออยู่ตรงนั้นเหรอ แล้วประเด็นคือ เอ้ย กดผิด กดชิป เอ่อ โอ้ อย่าบอก โอ้โห มีกี่ตัวกันแน่ รู้สึกว่าจะมีอยู่สามตัว คือไอตัวรอแดก ตัวโฟกัส แล้วก็ตัวผู้ชาย ซึ่งยังไม่เห็นหน้า แต่เมื่อกี้นี้ผมแปลไม่ทันจริงๆ <laughs> แปลไม่ทันจริงๆ แต่ อ่า เหมือนเขาบอก เหมือนเขาบอกว่า เขามีไอสัตว์ประหลาดผู้ชายนั่น น่ะ
Look what Jack gave me.
เออ
This is the band I was telling you about.
ดูสิ แจ็คเนี่ย
It's their new album.
นี่มันอัลบั้มใหม่
I, I'm sorry, I, I have a bit of a headache.
เออ ขอโทษนะ ที่เออ
I...
ฉันมีอาการปวดหัวหน่อยฉัน
I know.
ฉันรู้
Isn't it the best?
มันดีไหม ล่ะ
He is the best.
เขาดี ที่สุดเลย
I could kiss him.
ฉันควรจะจูบฉันโซ
He's so romantic.
เขาโรแมนติกมาก โอเค พูดขยะแขยง
Sunny,
อะไรซันนี่
you want a kiss too?
อยากจะจูบอีกเหรอ ไม่
<laughs>
ซันนี่หยอกเหรอ
Wait,
เดี๋ยวก่อนนะ
if that's Sunny and me, is that my...
เดี๋ยวนั่นซันนี่และฉันแล้วก็ใครอ่ะ เสียงผู้หญิงอีกคน อย่าบอกคนนี้อ่ะ รอบนี้ใครอีก เดี๋ยวก่อน นี่แสดงว่าเคไม่ได้สานสัมพันธ์กับคนอื่นๆเลยเหรอ จริงดิ อยู่นู่น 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 อือฮึ ไอ้สัตว์ประหลาดผู้ชายนั่นก็น่าจะแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นครับ คือการกระทำ เห็นไอ้ตัวนี้บอกว่าการกระทำโคตรขี้ขลาด ตาขาว ไม่รู้อะครับ เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ โกน กดแท็บอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร กดแท็บ
Where's Papa?
พ่ออยู่ไหนอะ
I thought he was coming with us.
เขาจะมาหาเรา
No.
ไม่
Turns out he doesn't really like hiking.
เออ บางทีเขาอาจจะไม่ ชอบเอ่อ
This whole trip was his idea.
เนี่ย เออ
I know, I... I know, I, I'm surprised by a lot of things he says lately.
ฉันรู้ฉันรู้ ฉันตกใจ ที่ว่าเขาบอกเมื่อตะกี้เนี้ย อ๋อ เขาบอกสิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาพูดไปเมื่อกี้ แม่เหรอ? ใช่เปล่า ใช่แม่เปล่า? รู้สึก มีความรู้สึกใช่ แบบบอกไม่ถูก เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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  น้ำมันหนุน น้ำมันหนุนนะ น้ำมันหนุน เข้าใจไหม น้ำมันหนุน ไอ้รอบนี้ไม่หนุนแล้ว ไม่หนุนแล้วพี่น้อง อื้อฮือ นี่กูเดาปีนได้ไหม ไอ้ตรงนี้ ปีนได้ไหมวะ ชิบหายปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ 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 โอเค โอเค มา เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นๆสิ โอเค ไปซะตรงนู้น ก็ดีใจแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมกู So cold bitch so cold I'm so cold now โอ้โอ้ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห แล้วมึงใช่ ลอดใต้นี่เนี่ยนะ เดี๋ยวมึงรอแดกตรงนี้ไม่ได้ เข้าใจไหมมึงรอแดกตรงนี้ไม่ได้ มึงอยู่ตรงนู้นเหรอ มึงจะรอแดกตรงนู้นอย่างเดียวไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน What the fuck just happened? เอ๊ะ What the fuck just happened now? <laughs> แป๊บหนึ่งนะ Hell no มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิน เกินกำลังกูเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนะ กูก็ไปตรง เดี๋ยวนะ ก็ถูกแล้วนี่ปะ ใช่ เราต้องไปตรงนู้น ถูกแล้ว มันก็แสดงว่า ปะ โอเค ขึ้น อย่าบอกนะว่า อ๋อ นี่ไง มี มีตรงนี้ โอ้โห ให้ตายสิ พี่น้องครับ นี่ไง ว่าแต่พ่อของเคและซันนี่เขาเป็นอะไรอะทำไมแม่แทบแบบ เหมือนแบบเหินห่างเหินจังแยกกันอยู่เหรอหรือยังไง ใจเย็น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 เย็นนะจ๊ะ
Mama,
แม่ คะ
I don't get it. Jack is so distant lately.
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ เจ๊ก แจ็คโคตรช้าเลย
Okay, I have my own things to deal with right now, okay?
เค มัน ฉันก็ต้อง
Your father
มี
But I'm just confused.
แบบ
Jack used to be the most lovely man on the planet. But now he...
เออ
is never really there anymore.
จ้ะ ไม่มีอะไรกับแล้ว อ๋อ เคก็ระบายความในใจว่าแฟนมาช้าแฟนน่าจะชื่อแจ็ค แล้วแม่เขาก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็น่าจะแบบไม่ค่อยน่ามีเวลาอะไรให้ลูกเนาะ ป่ะ ความสัมพันธ์ก็เลยห่างเหิน แน่นอน for sure แต่ now มันอยู่ตรงนี้ใจเย็น เฮ้ยชิบหายน้ำหนุน เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาสิ อ๋อไม่มามันไม่มา แต่มัน รอแดกกูอยู่ กูไม่กล้าไป ไปสักทีสิ ถ้าถ้ามึงไปแล้วกูจะมาตรงนี้นั่นเอง นั่นแน่รอแดกกู แฮ่ใกล้ๆมึงไม่มีทางแดกกูหรอกนะ แต่ก็เย้ย ไอตัวนี้มันจองเวรกูจัง อยากรู้จริงๆ ไปไหนแล้ววะ โอ้ shit เอ้ยน้ำหนุนหนุนหนุนน้ำหนุนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนุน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 ขึ้นมา มันไปปะ อ่ะก็ เป็นจังหวะดีๆของเราที่ฉันจะว่ายาละลิงกันมัง เล่นเกมระทึกชิบหาย
Mama,
แม่
where's Papa?
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
He said he was going to help me with my karate.
เขาจะช่วยหนูในช่วย
Why is he working again?
สอนหนูคาราเต้ ทำไมเขาทำงานอีกอะ
I don't know.
Why does he never keep his promises?
แม่ไม่รู้
Why does he never do things with us anymore?
ทำไม ทำไมไม่ทำไม แม่ ไม่รู้
Where is he?
แม่
No, I don't know.
แม่ไม่
I don't know.
โอ้แม่มีความเครียดสูงเลย ชัวร์เลยสัตว์ประหลาดตัวนี้คือแม่เราใช่ไหม เดี๋ยวก่อน แล้วน้ำเสียงรู้เลยว่า ห่างเหินชัวร์ ถ้าให้ผมเดาไม่ผิดนะสัตว์ประหลาด เออเสียงผู้ชายที่เราได้ยินตอนตะกี้เนี่ยคือพ่อเราเหรอจริงดิ เดี๋ยวประเด็นคือเราไปไงไปตรงไหนต่อ มึงพูดจริงพูดจัง ไปได้งั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน คือ เดี๋ยวก่อนนะ กูไปยังไง กูถามก่อน กูไปยังไง ไอ้มอนอยู่ไหนอะ โอ้โห อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน แล้วเราไปยังไงอะ เพราะว่าโคตรไกล นี่ตึกสูงที่เราไปไม่ได้ตอนตะกี้นี้ ตอนนั้น ว่ายผ่านตรงนี้ไป แต่ว่ามันต้องมี อย่าบอก อย่าบอกเรา เราไอ้นี่ได้อะ เราปีนได้ไหมอะ เราปีนไม่ได้ อ้าว แล้วเราต้องไปไหนอะ เอาโดนแดกไปทีนึง เขาเรียกว่า เพื่อวิทยาทาน เอาจริงดิ กูไปถึงเหรอ กูไปถึงจริงดิ อันนี้ว่ายเร็วอยู่นะ ว่ายเร็วกว่าปลาฉลามแถว แถว เอ่อ น่านน้ำกูอีกเนี่ย จริงๆนะ โอ้โห แล้ว ผมว่ายมาตรงนี้ แล้วให้ไปไกลก่อน ได้โปรดกรุณาไปไกลๆสักทีเถอะ ยูไปไกลๆให้หน่อยได้ อะไรอะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ไปได้เหรอ แต่ไม่มีเดี๋ยวนะ ถ้าเราไปตรงด้านซ้ายมันก็ มันก็ไปไหนไม่ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ แล้วกูไปยังไง กูถามก่อน ปีนหนวดก็ไม่ เอ๊ะ หรือว่า หนวดตรงนี้รู้สึกจะ ไปไหนละ ไปตรงนี้ เปล่าวะ โอเค ถ้าไปตรงนู้น งั้นกูก็ ถ้าหนวด ถ้ามีความรู้สึกว่าหนวดตรงนี้มันนิ่งผิดปกติ ผมก็จะ นี่ไง โอ้โห เป็นทางให้เรามาตรงนี้เลยนั่นเอง เฮ้ย ตรงนี้ อ๋อ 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 โอเค โอ้ นี่ไงเรือเรา
Hello?
เอ้า chapter หกครับเฮิร์ต
Papa?
ฮัลโหล พ่อ
It's me,
นี่หนูเองเค
Kay.